แล้วทีมลิควิดไหลมาตรงนี้แบ่งบ้านเช่ากันหรือเปล่าครับผมโฟร์กี้เมนบ้านหนึ่งทีมโซโลมิดอีกบ้านหนึ่งเลยครับผม ไหลมาจังหวะนี้มาก็อตแมวยิงคอใส่ไปเอ็ดดี้ซ้ำหน้าของจีมอจากเกมไปกันก่อนครับผมหลบมาปั๊ม med kit เลยสำหรับก็อตแมวครับ Buriram United Esports
อ้าวอีกหนึ่งปัญหาของบุรีรัมย์อาจจะเป็น shoot to kill ก็เป็นได้นะคะแล้วตรงนี้แอมเซียไปน็อกทางของรถค่ะ
เอาครับตรงนี้และคิกสตาร์มา trade ทางด้านของสกูชเก้เหมือนกันแล้วครับผมตรงนี้ TSG ต้องไหลรถไปหา position เล่นใหม่แล้วนะครับตรงนี้ไม่ค่อยปลอดภัยครับสำหรับ TSG ครับบุรีรัมย์ยังคงรออยู่ครับชูคิวก็ต้องขยับออกเหมือนกันมาจังหวะนี้คิกสตาร์ฟอลชอใส่ไปกระสุนหมดกันก่อนเลยครับผม
โอ้โหแล้วตัดสินใจทิมเลยค่ะสำหรับทางของ TSG ทิมมาตรงกลางแบบนี้ค่ะเรียกได้ว่าฝั่งบุรีรัมย์เนี่ยตึกเยอะเหลือเกินแล้วอีบิต้าไปน็อกทางของชาเดียน
โอ้โห โอ้โหชัยนาดิฟครับเมื่อสักครู่นี้ ดิฟใส่มาแล้วเหลือแค่เผิง EGM คนเดียวเท่านั้นแล้วนะครับผมสำหรับ TSG ครับ
ค่ะบุรีรัมย์ตรงนี้นี่ไงมาเจอกับทางของชูทูคิวแล้วค่ะลูคเวลเคลื่อนเข้าวงมาเจอโซนไล่มาแบบนี้เป็นปัญหากับทุกทีที่อยู่ขอบวงแน่ๆนะคะแล้วเอ็นค่ะวนรถกลับมาเจอเจนนิตหรือเปล่าข้างหน้าชูทูคิวเคลื่อนเข้าวงไปแล้วเจอทางของก๊อตแมวเหมือนกับไม่ได้ระวังทางของลูคเวลเท่าไหร่
ต้องระวัง เฮ้ย โอมาแล้วขอเพลินๆมาจังหวะนี้เรียบร้อยเลยครับผมทางด้านของลูกเวลตัดทางด้านของกอดแมวไปแล้วเอโลโดนเนตจากด้านของเผิง EGM ไปกอดแมวตัดออกมาเป็นเพอร์ดี้เคอร์ตี้ครับผมแล้วเอ็ดดี้สุดท้ายไหลมาเบริลคู3ปิดงานชูตทูคิวจบอันดับที่ 9 ไปครับกอดแมวยังพอชุบกันได้อยู่ครับตรงนี้ครับแหมแล้ว position ที่น็อกเนี่ยต้องบอกว่า safe ด้วยนะสำหรับบุรีรัมย์ครับเมื่อสักครู่นี้
ถือว่าดีอยู่ค่ะเพราะบุรีรัมย์เหลือกันอยู่4คนนะคะถ้าเกิดว่าชุบทางของก๊อตแมวขึ้นมาได้ค่ะแล้ว
ต่อเนื่องกันเลยครับบุรีรัมย์ยังอยู่ครบ 4 กันอยู่ตรงนี้วงกำลังจะอัปเดตต่อเนื่องกันไปต้องระวังเผิง EGM ครับระวังอัปเดตมาแบบนี้เผิงโดนไปเพราะว่าคนแท็กซี่เนี่ยมันจะรู้ตำแหน่งมาสุดท้ายเป็นเอ็ดดี้ปิดงานแล้วนะของเผิง EGM ออกจากเกมไปชนะแพนตองเกมมิ่งจบอันดับที่ 7 เลยครับผม
ค่อยๆขึ้นมาแล้วนะคะทยอยไล่เก็บคิวในส่วนของขอบวงไปเรื่อยๆค่ะตอนนี้ทีมเดียวที่สองทีมที่อยู่ครบ4คือทีมเซนิตกับบุรีรัมย์ค่ะระหว่างนั้นเม็กซี่ปรากฏว่ามาเฮชอตใจทางของคนเน็กซี่ไปได้ค่ะ
ยังพอจะชุบกันได้อยู่หรือเปล่านี้หย่อนสโมกไปด้านหน้าก่อนโคแนซี่ต้องคานกลับมาเนินต่ำกันก่อนตรงนี้ทีมลิควิดรอรับอยู่แล้วเป็นพูเนตช่วยยิงคอใส่ไม้นะของนี่ครับไอบิซ่าล่วงไปไอบิซ่าล่วงไปพูเนตอยู่ high ground ก็จริงครับแต่ว่าต้องระวังเหมือนกันครับเซนิตตรงนี้มาแล้ว 4AM มาเปิดไฟด้านของทีมโซโลมิดครับแบบนี้
ก่อนนะคะระหว่างนั้นค่ะด้านนั้นเป็นโน้ตเป็นน้องทางของนอด้าด้านนอกมีตึกกันเข้ามาแล้วเบ็กซี่ไปยิงทางน้องของมิลาพูระหว่างนั้นเป็นทางของวีซ่าซ้ำต่อเนื่องกันเลยแล้วนอด้าโดนเทอร์เทลซ้ำไปค่ะมุมนี้เคลซี่รอจังหวะอยู่ค่ะกำเนตไว้ย้อยไม้คลิปค่อยๆเดินออกมาบอกย้อยส่งหน้าต่างไปก่อนแล้วฝั่งขวามาเหมือนจะยังคงติด vision กันอยู่ไม่ได้เห็นกันก็แม้ว่าน้องทางฝั่งของผู้เดชมาได้อะ
งานจังหวะนี้มาแล้วเคซี่ขึ้นมาจังหวะนี้เตอร์เติลตัดหน้าของคิปไปเหมือนกันแล้วเตอร์เติลไปซ้ำคิปออกจากเกมไปและเคซี่1-2ไปตัดหน้าของเม็กซี่ออกจากเกมเช่นเดียวกัน LGDY มาแบบเงียบๆ10 kill ไปแล้วสุดท้ายเป็นเคซี่ก็ได้ปิดงานไอบีซ่าเกมไปลิควิดจบอันดับที่ 5 ครับผมแล้วมาตรงนี้บุรีรัมย์ติด top 4 มาแล้วครับคุณผู้ชมครับในเกมนี้ครับเดินได้สวยจริงๆขอให้วงบีบไปขวาแล้วกันนะครับผมตรงนี้ขวา
มาหน่อยนะเอ้ยยังได้
พอได้อยู่ ครับแต่ว่าเซนิตเนี่ยอยู่ครบ4ครับ position ของพวกเขาก็พอจะเล่นกันได้ครับบุรีรัมย์ต้องดูวิธีการเคลื่อนตัวของพวกเขาครับ
ค่ะ เดี๋ยวมาดูกันว่า 4AM กับทางของ LGDY เนี่ยที่เหลือกัน 1-1 เนี่ยจะเป็นยังไงค่ะเครซี่ตรงนี้บอกเติมเลือดเติมน้ำดื่มทุกสิ่งอย่างกันก่อน
เล่นพอจะได้อยู่ครับสำหรับบุรีรัมย์มาตรงนี้ล็อตยิงคอใส่มาเตอร์เติลบอกว่าหลังเต่าไปก่อนนะผมกระเป๋า3ตรงนี้ของเตอร์เติล
ต้องเคลื่อนที่เข้าวงกันค่ะสำหรับ2ทีมนั้นนะคะ แต่ว่าตอนนี้เนี่ย top 4ล้วนแล้วแต่มีแต้ม placement กันทั้งนั้นถือว่าเป็นเรื่องดีในการแข่งขันด้วยกฎซูเปอร์ค่ะ
เอาครับเครซี่จะเดินไหลขวาหรือเปล่าครับตรงนี้สลับที่นั่งมาครับผมและจะเดินนี่ครับตามเนินขึ้นมาครับแบบนี้เจอทางด้านของเตอร์เทิลกันก่อนครับสำหรับโฟร์เอ็งกี้เมนครับ
วัดกันไปเลยวัดกันไปเลยตรงนี้จีนกับเวียดนาม เชื่อว่าเตอร์เติลน่าจะต้องได้ยินเสียงเท้านะและหันขึ้นมารอรับอยู่แต่ว่าไม่ทันนะเคซี่ปาดเก็บงานไปค่ะเป็น LGDY จบอันดับที่ 4 แล้วยังคงมีคนรอรับต่อนั่นคือโคเน็กซี่ล็อกเป้าไปหาทางฝั่งของเคซี่เรียบร้อยแล้วนะคะหาอยู่เหมือนกันค่ะ
เอาครับตรงนี้เครซี่กระโดดมาเช็คเนินต่ำมันก่อนครับเหลือ3ทีมครับคุณผู้ชมครับ8ชีวิตสุดท้ายครับบุรีรัมย์3เซนิต4ครับผมและโฟยกี้เมนต้องระวังคนนี้เลยครับตัวปัญหาครับผมนะฮะสำหรับเครซี่ครับโคแน็กซี่ก็ยังไม่ชะล่าใจครับยังคงโฮรอไว้อยู่ครับผมตรงนี้เซนิตเดินหน้ามาครับจะยืนแบบแผงหน้ากระดานเลยหรือเปล่า
ใครจะเป็นคนจัดการงูนะคะเซนิตหรือว่าบุรีรัมย์หรือว่างูจะฉกกันหมดนะคะมุมเมื่อกี้เหมือนจะเห็นกันแวบไปแวบมามีการเคาะอยู่หลัดๆแล้วตรงนี้สโมกมันจางๆโรนบอกเคาะใส่ต่อเคซี่วิ่งต่อมาสุดท้ายเป็นทางของกอดแมวฮะเก็บงานไปได้เป็นแต้มคิวกับบุรีรัมย์เพิ่มอีก1แต้ม
เอาละครับผมตรงนี้โฟร์เอ็งกี้เมนออกไปแล้วแล้วโคซี่ยิงคอสกลับมาเหมือนกันเจ็บหนักมาสำหรับชินบอยครับต้องล่าถอยออกไปก่อนเอาครับแบบนี้บุรีรัมย์เฉียดมากที่สุดแล้วจะได้ที่1หรือเปล่าถ้าแบบนี้เนี่ยถ้าได้แชมป์เนี่ยคะแนนตีขึ้นมาอันดับที่2ได้เลยนะ
ใช่
ต้องดูครับว่าจะเป็นอย่างไรครับผมตรงนี้
ขอแบบเปิดน็อกได้ก่อนสักคนนึงอะไรเงี้ยบุรีรัมย์มากำสโมกมาก่อนค่ะเมื่อกี้เห็นเหมือนใน option จะหมดแล้วด้วยนะคะ
มาฮะขอให้ขึ้นแบบได้มาต่อเนื่องมาเอ็ดดี้ต้องเปิดได้น้อยก่อน1น็อกเลยครับผมตรงนี้ ใครก็ได้แหละสำหรับบุรีรัมย์นะครับผมถ้าเปิดน็อกได้นะครับแต่ว่าวงมันลำบากมากครับสำหรับบุรีรัมย์พื้นที่ค่อนข้างโล่งต้องเล่นกับ smoke เท่านั้นเลยครับผมต้องใช้จังหวะไม่เปลืองด้วยพี่น้ำ
ใช่ค่ะเนี่ยดูของในตัวกับแมวเหลือสโมกเป็นลูกสุดท้ายแล้วด้วยนะคะแล้วตรงนี้คอนเน็กซี่ค่ะวิ่งจุ่มสโมกมาก่อนคุณเดชตรงนี้หูยเลือดเหลือ1
นี่ครับ อุ้ย โอ้น่าจะน็อกไปเลยน่าจะน็อกไปเลยแล้วเป็นลอสครับตัดน็อกหน้าของกอนแมวไปจังหวะนี้ว่าเอ็ดดี้คูณ3ใส่ไปชินบอยดาวเทนเหมือนกันแล้วครับผมต่อ smoke กันมาจังหวะนี้ Buriram United Esports เดินหน้าต่อเนื่องกันมาและเป็นลอสครับไปซ้ำหน้าของกอดแมวเอาจากเกมไปเบลิวคูณ3ไว้ใจได้ไว้ใจได้เอ็ดดี้แต่น็อกบูเนตไปมาอีกหนึ่งน็อกจังหวะนี้เดินทำต่อเนื่องได้โคเนซี่ไหลขึ้นมาโคเนซี่ไหลขึ้นมาชุบกันอยู่ใน smoke บินชุบอยู่ใน smoke บิน
สีไฟไปเลยสีไฟใส่ไปเลยอะเราชุบกันกลับขึ้นมาได้อยู่ค่ะสำหรับทางฝั่งของเซนิตรออยู่ในสโมกันแบบนี้ต้องรอจังหวะเราวิ่งออกมาวิ่งออกมาทันหรือเปล่าเราเป็นทางของคอนเนซี่น็อกก้อนไปได้อะแล้วตามต่อแต่ว่าเป็นการเทน็อกกันมาจากทางของชินบอย
ชุบใน smoke บิน อุ้ย โอ้โห เอาครับเอ็ดดี้เบลิวคูณ3มาจากนี้แล้ว one on one หรือเปล่าครับผมมี2คนที่ยังยืนอยู่มาแล้วมีเนต2ลูกมารอสังหารอยู่แล้วชินบอยสามโคแท็กซี่ออกจากเกมไป ความหวังอยู่ที่เอ็ดดี้คนเดียวตรงนี้สำหรับบุรีรัมย์แล้วลีกูขึ้นมา3แล้วโดนเนใส่ไปเรียบร้อยโรนตัดออกไปเป็นเรื่องคุณตาจะไปใส่บาทานเปอร์เรียบร้อยเอ็ดดี้บุรีรัมย์ครับผม9
โอ้ ย
kill
โอ้โหโคตรสวยอ่ะ
โอ้โหเป็นไปได้ครับผมบอกแล้วผมแหมเอ็ดดี้เบลิวคูณ3ก็สะใจตรงนี้ครับสำหรับ Buriram United Esports เลยครับผม
เอาดิครับ1เก็บ 3
โอ้ คอแตกครับผมนะฮะ มันจัดนะเกมนี้ครับผมพื้นที่ต้องบอกเลยว่าบุรีรัมย์เสียเปรียบแบบ 100% เต็มเลยนะเมื่อสักครู่นี้ครับแต่ว่าเซนิตก็ต้องปิดไฟไม่ได้ครับโอ้เอาครับและเกมที่2นี้ Bottom 16ครับผม Buriram United Esports ครับ chicken dinner กันไปครับคะแนนดีดขึ้นมาแน่นอนครับแบบนี้
ค่อยๆเก็บกันขึ้นมานะคะอย่างที่ได้เกริ่นกันไปตอนต้นแหละว่าในส่วนของ Weekly Survival สัปดาห์ที่ผ่านมาถึงแม้ว่าบุรีรัมย์จะไม่ได้กินไก่เนี่ยแต่เขาเก็บคิวต่อเนื่องมาโดยตลอดเราก็แค่หวังว่าเขาจะยังคงแบบเก็บคิวได้แบบนั้นในรอบการแข่งขันที่ใช้กฎในเรื่องกฎซูเปอร์เก็บแต้มแบบนี้
ครับ
แล้วก็ไม่รู้เป็นไรคือน้ำมาสังเกตมานะน้ำพีดิกเงี้ยเป็นตั้งแต่ Weekly Survival ที่ผ่านมาแล้ว
สลับตำแหน่งกัน
สลับไปสลับมาโอ้อะไรกันเนี่ย
โอ้ เสียงหายนะฮะคุณผู้ชมตรงนี้นะฮะก็แสดงความยินดีด้วยครับสำหรับไก่ที่2ตรงนี้นะครับ